สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับช่อง Nangnoy Channel คือเก่าทุกคนมื้อนี้ได้ออมหอยจูบมาอีกแล้วทุกคน นี่ออมหอยจูบใส่อ่าผักดังขมแล้วก็ผักชีลาวนี่มันฮ้อนใส่อันนั้นผักบัวนำเนาะ มาเด้อแซ่บๆกับ Nangnoy เด้อทุกคนเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เก่าเด้อทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nangnoy Channel ช่องน้อยๆเด้อทุกคนเด้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเก่าทุกคน มามื้อนี้กินกับตากล้องเนาะแต่ว่าเราบ่เข้ากล้อง
สบายดีเด้อ
เราย้านไม่อยากซีดเนาะเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆนำกันเป็นหยังเนาะอืมออมหอยจูบแซ่บเนาะเดี๋ยวตักให้ตากล้องตากล้องถ้วยใหญ่แท้ตากล้องมักคัก
เอาเรื่องหนึ่งก่อนเอาก่อน
เอาตักให้โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆกันหน่อยแซ่บๆกับตากล้องตัวนี้บ่ได้อันนั้นบ่ได้ต่อยก้นไปบ่ได้ต่อยก้นเด้อจีบเอาทุกคนเลยพี่แห้งหน่อย
อืมแซ่บอีหลีเนาะ
อืมจับแห้งหิวข้าวอืมบ้าทุกคนอู้ใหญ่ๆๆพี่พี่พี่อืม
อ๋อเรื่องใหญ่
เออตะกล่องได้หอยใหญ่อืมแซ่บทุกคนอืมใส่ผักหลังขมเนี่ยมันน่าของเนาะ
อืมผักปังใส่ผักปังนำเอง
ไม่ฟังเหรอ
แม่นแนวคือกัน
ผักชีลาวแม่เนาะให้ทุกคนหอยมันอ้วนเนี่ยทั้งที่
แม่น อืมหอยอ้วน
หอยแต่มื้อนั้นน่ะฝากอ้ายฝากมาให้มันหลายทุกคน ขังไว้ยังบ่จ่อยเนาะ
แม่น มันเป็นหอยขัว
อืมอืมแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแฮง
อืมอะไรขมอืม
จูบแรกเจ้าคืออิหยัง
หอยหอยก็บ่แม่น จูบบ่เป็น
อื้อหอยเจ้าก็จูบบ่เป็น
นี่ทุกคนมันตุ้ยมันพีกอืมอ้าใหญ่ดีแซ่บเนาะเหมือนเขาก็ออมฟันโอ้ฮ้อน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 มือโอ้โอ้ทุกคน
ซดน้ำมันแซ่บแซ่บเนาะ
ยาดีกระเพาะเลยนะ
อืม
กินแล้วเจ็บกระเพาะทุกคนแต่ว่ามานี่กินยาซะเอาอืมมันนึงนี่กินยาถ่านน้ำแดงเข้าไปนะกันกันก่อนนะทุกคนเนาะกันดีกว่าแก้ถ้าแย่จะแก้ไม่ทัน หอมหอยหอยสายนี่พริกกระเพาะเนาะ
อย่างหอยทรายเนาะ บ่ได้กินโดนเลยหอยทราย
อืม อืม สดน้ำมันนัว
ใส่ลาบบักจ่องใส่เนาะ มันพี่เอง
ๆใส่ซุปก็แซ่บ ใส่ลาบมันจองก็แซ่บหอยนะ บ่ได้ยินเสียงตะกล่องจูบ เพราะว่าบ่ได้ต่อยกด จูบหอยเด้อพี่น้อง
<laughs>
อืม
ได้ยินแต่เสียงซดน้ำติ ซดโกะโกะ
อู้ใหญ่แฮงอีหลี มันพี่นะทุกคน ของบ่โฟกัสกิน
ตอนหอยหั้นบ่
อืม ใส่ความพยายามกินหอย พยายามจีบ อืม กินหอยขออย่างอีกบ่
กินหอยเขายังกินหยังเขาเบิดนั่นน่ะ
ดูหน่อยเหมือนถ้าจีบมากๆแล้วมันพี่เลย อืมเห็นปะ พี่ พี่อ้วน
อืม เผ็ดให้กินแจ่ว
อย่าไปแดกมันเผ็ด
อืม
แซ่บ กินอยู่ไฮ่อยู่นาแซ่บได้หอยเนาะ
อืม
ไปหลังจองไปหลังเข้าโอ๊ยแซ่บอืมพี่พี่หอยพี่เราพี่อีก
อืม
แซ่บทุกคนเลยอืม
แต่เผ็ดแค่นี้แจ่วเฮ้ย
กินข้าวใช่ติ
กินไทย
เพิ่นจ้ำแจ่วปลาแดกมันเผ็ดทุกคน
นี่แจ่วปลาแดกนี่
อืมหอยจูบจูบหอยจีบเอาขั้นจูบไม่แซ่บเนาะทุกคนเนาะเอาตะกล่องเนาะ
อืมกินก็แซ่บคือกันแต่ว่า
บีบมันบ่ได้เนาะแล้วก็สดเอา
แต่ว่ามันยากมันสะอาดนะ
อืมกินหอยเขาย่างกะดีทุกคนเขาอยู่อะยังมันหอยอยู่โอ้ยเขานี่เริ่มเริ่มอิ่มแล้วแต่ว่าหอยยังมัน
กินได้ก็ควรนะ
กินได้กับพวนเด้อทุกคนเด้อนั่งหน่อยพวนกินได้บุญท้องอืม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 แซ่บทุกคนออมหอยจูบหอยหน้าเขาเนาะอ่าใส่ผักลังคมใส่ผักอ่าชีลาวเนาะใส่ผักอันนั้น
ฟัง
ผักปังนำเนาะทุกคนเนาะแซ่บเนาะลองไปเบิ่งเด้อไปเฮ็ดเบิ่งเด้อคันได้ตัดก้นได้จูบนี่แฮ่งแซ่บเนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วมาจีบเอาเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทุกคนเป็นกำลังใจให้สองน้อยๆสองนี้เด้อทุกคนเด้อแล้วพบกันกับ Nangnoy ในคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ ฝากติดตามกันเด้อคลิปต่อไปมาสิพากินหยังเนาะเอาบ๊ายบาย